นี่คือกุหลาบแคระนะครับ ต้นเล็กมากดอกช่อดอกก็เล็กนะครับเนี่ย อ่าผมเอากิ่งยอดเขามาชำปักชำลงเลยนะครับง่ายๆเนี่ย ลงดินดินที่ปลูกเขานั่นแหละในกระถางเขาเลยปักชำลงนะครับ อ่าเนี่ย ติดงอกงามดีครับผม นะอ่าแถมมีช่อดอกเล็กๆขึ้นมาด้วยช่อดอกเล็กๆเห็นไหมครับนี่ แคระจริงๆนะครับกุหลาบผมมีอยู่สองต้นนะนี่นี่กิ่งเดิมมันเริ่มแก่แล้วไงผมก็เลยเด็ดยอดลงปักชำ อ่าก็ได้ผลดีครับขยายพันธุ์กุหลาบง่ายๆนี่นี่อีกต้นหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ครับอีกกระถางหนึ่งนี่ครับนะผมเป็นคนชอบ รักความสงบนะครับนะชอบอยู่กับต้นไม้พอมีเวลาว่างเช้าเย็นก็ พักผ่อนหย่อนใจอยู่กับต้นไม้นะเราจะได้ไม่ฟุ้งซ่านจะได้อยู่กับตัวเองครับผมเนาะหากิจกรรมแบบ ธรรมชาติธรรมชาติเพลิดเพลินเห็นไหมครับเนี่ยความสวยงาม เล็กๆน้อยๆข้างกายนี่แหละหน้าบ้านหลังบ้านเรานี่ดอกเขาครับนะเดี๋ยวได้ยนโฉมกันแล้วอ่าเอ้าถัดมาอีกครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้วันนี้คลิปนี้ผมจะนำเสนอในเรื่องราวของนี่ครับคุณคุ้นกันไหมครับ คุณเคยกันไหมผมไม่ได้ตั้งใจปลูกเลยนะ อ่ามันคือต้นกระสังครับผมต้นกระสังถ้าเจอแล้วอย่าถอนทิ้งนะครับ มันคือผักสมุนไพรครับผมดีมีประโยชน์มากเลยนะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระครับผมนะต้นอวบอิ่มลักษณะแบบนี้มีช่อดอกด้วยเห็นไหม อวบอิ่มน้ำลักษณะสดใสสดชื่นมากครับนะลำต้นเขานะครับนะ อ่าต้มดื่มแก้โรคปวดข้อปวดเข่าคั้นเอาน้ำเนี่ยนะน้ำสดๆเนี่ยรักษาสิวนะครับผมนะอ่าแล้วก็พวกน้ำร้อนลวกแผลผู้พองไฟไหม้นะครับนะอีกสรรพคุณหนึ่งที่ผมให้ความสนใจเป็นพิเศษก็คือเขาจะช่วยในเรื่องของป้องกันผมร่วงครับแล้วก็ทำให้ผมนุ่ม และดูน่าสัมผัสแน่ที่ผมสนใจมากๆเพราะว่าผมทำแชมพูจีมะกรูดมะกรูดจีอยู่ครับตอนนี้นะเดี๋ยวผมจะแน่ๆมันเกิดในกระถางกุหลาบครับนี่วันนี้ผมจะขยายพันธุ์ครับผม วิธีการขยายพันธุ์ก็ไม่ยากครับนี่ เด็ด ข้อตาข้อกิ่งเข้ามาเลยนะครับตรงให้ให้ตรงข้อครับนะแล้วก็ปักชำลงไปกระสังนี่กินได้ทานได้นะครับทานเป็นผักสดทานกระซุปหน่อไม้ทำยำทำสลัดรสชาติก็จะเผ็ดๆลิ้นนิดนึงนะครับนะมีวิตามินซีสูงเบต้าแคโรทีนอย่าถอนทิ้งนะวัชพืชดีมีประโยชน์นะครับทุกท่านวิธีการปลูกเพาะชำแบบนี้ก็ง่ายๆครับรดน้ำให้ชุ่มนะเดี๋ยวรากเขาจะออกตรงข้อตานะครับเจอแล้วอย่าถอนทิ้งนะ